มาดูอีกเรื่องกันค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ทุกคนต้องรอคอยกันอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของมหกรรมแก้หนี้ค่ะกระทรวงยุติธรรมจัดงานมหกรรมแก้หนี้นะคะสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมมหกรรมไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ 12 จังหวัดเชียงรายค่ะ นางเอ็มออนเสียงใหญ่นะคะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมมุ่งไกล่เกลี่ยหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือที่เรียกว่าหนี้กยศค่ะหนี้เช่าซื้อรถยนต์หนี้สินข้าราชการหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลแทนการฟ้องคดีเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็วเป็นธรรมซึ่งสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงรายค่ะกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพร่วมกันจัดขึ้นโดยมีหน่วยงานหลักก็คือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้ที่ทำการกู้ยืมเงินกยศนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้และให้บริการประชาชนโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมการบรรยายให้ความรู้หัวข้อเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและการบรรยายเรื่องสร้างการรับรู้กฎหมายด้านการบังคับคดีและกฎหมายเบื้องต้นทั่วไปอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับประโยชน์ในกรณีก่อนฟ้องกยศปลดภาระผู้ค้ำการขยายระยะเวลาการผ่อนปรับลำดับการชำระสถาบันการเงินอื่นๆผ่อนผันชำระหนี้ลดเบี้ยปรับลดดอกเบี้ยลดค่างวดรายเดือนงดฟ้องดำเนินคดีและปรับเงื่อนไขปลดผู้ค้ำประกันนะครับสำหรับในส่วนของชั้นบังคับคดีหรือว่าหลังคำพิพากษาแล้วประโยชน์ที่จะได้รับในงานนี้ก็คือการผ่อนชำระหนี้การลดเบี้ยปรับการลดจำนวนเงินผ่อนชำระหนี้การงดยึดทรัพย์งดขายทอดตลาดโดยลูกหนี้ก็อาจจะไม่ต้องถูกบังคับคดีด้วยนะครับ เรื่องของหนี้กยศเนี่ยหลายคนที่เป็น